กับรายการแบกหำนำเที่ยว
กับ
ทริปนี้
ช่องเออเอาไว้ไว้
<laughs> เอาไปพี่ ดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับกับแบกหำนำเที่ยวครับ
เจ ซี Travel ไปสุดดวงตะวันครับผม
What the fuck นะฮะเป็นอีกหนึ่งครั้งประสบการณ์นะครับครบรอบหนึ่งปีนะฮะที่ผมแล้วก็อาจารย์จักรขึ้นมาแล้วรอบก่อนนะฮะมาแบบทุลักทุเลรอบนี้เราขออนุญาตจะเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนด้วย นะฮะมีอะไรบ้างที่พิเศษในคืนนี้พี่จักร กะเพราหมูไข่ดาวหกสิบบาท อีกสี่สิบบาทจะพอร้อยผมก็เออนะก็เข้าใจนะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยจริงๆมันคือที่เลี้ยงวัวนั่นแหละนะฮะ
ลานงัวแล้ว
อ่าลานงัวลานงัวผมตั้งใจคือจริงๆผมจะเอาเหลืองเคสอามาแต่มันขนสัมภาระไม่เยอะคือเราอยากจะนอนนะฮะก็เลยต้องขอเป็นใช้เว็บ แล้วก็เคสอาร์นะฮะของอาจารย์จักรแต่ง option มาเรียบร้อยเลเวลในเรื่องของโช้คเรื่องของสี แต่ที่สำคัญคือ ว้าว ทางนี่สุดยอดมากอยากจะบอกว่ามันเป็นเนินที่สูงมากแต่ผมก็จะไป ยี่ แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมก็ถึงยอดผาตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความทุลักทุเลใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับถึงแม้มันจะมีฝุ่นนะฮะก็ดีกว่าโคลนแหละนะครับบรรยากาศของผาตัดตอนนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าร้อนขี้แต่ขี้แตนเลยนะฮะเดี๋ยวตอนดึกเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยก็น่าจะลงพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญผมภาวนาเลยขออย่าให้มีลมนะฮะก็จะ มีนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะฮะก็จะเป็นออฟโรดเป็น อ่า enduro อะไรต่างๆมากมายเลยผมก็เหมือนเดิมครับยังคงคอนเซปต์นะฮะเป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะฮะของผมตรงนี้นะครับนี่คือวัดผาซ่อนแก้วนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารต่างๆนะครับเป็นจุดชมวิวเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรมากมายเดี๋ยว research ให้ดูนะครับนู่นนะฮะตรงนั้นคือ อ่าวัดผาซ่อนแก้วนะว่าเขื่อนน้ำชุนด้วยนะฮะ ตรงนี้คือยอดผานะฮะ มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยตรงนู้นนะจริงๆอะโอมอยากจะไปตรงนู้นมากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งขี้วัวแล้วก็มีคนพักก่อนแล้วล่ะไข่เจียวนะครับหอมฮะเรามาดูที่ว่า มันจะไหม้เปล่าผมลุ้นมาก ครั้งแรกของผมด้วยนะทุกทีนี้ผมจะอาศัยเขากิน นี่นะฮะนี่คือเครื่องปรุงนะฮะผมเตรียมมาหมดแล้วแต่ข้าวแข็งหน่อยนึงฮะ เราต้องมาดับร้อนเราเพิ่มความร้อนให้ดีกรีกันหน่อยฮะ อ๋อ อ้าว เอาไหมพี่จักรโคตรร้อนเลย
ใจเลยอย่าเข้า กดหนักกว่าเลย
มันสูงจริงๆนะฮะนี่คือผาตัดนะฮะ จุดไฮไลท์จริงๆจริงๆผมจะไปกางเต็นท์ที่นั่นแต่ปรากฏว่ามี พี่ๆนักเที่ยวชาวออฟโรดอยู่กันหลายคนยังไงนี่คือบรรยากาศของผาตัดครับ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะฮะแล้วก็เป็นหน้าผาที่สูง ด้านล่างนะฮะผมถ้าไม่ย้อนแสงเนี่ยนะฮะตรงนั้นคือวัดผาซ่อนแก้วนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยรีสอร์ทต่างๆแล้วก็เป็นทิวเขานะฮะเห็นจะสูงมากกว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะกางเต็นท์อยู่อีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับส่วนเต็นท์สีเขียวๆนั้นสองเต็นท์นะฮะผมกับอาจารย์จักรนะครับนี่บรรยากาศแบบร้อนจริงๆดีนะฮะแล้วคุณเนี่ยมองขึ้นมาด้านเหนือของวัดผาซ่อนแก้วคุณจะเจอผาหนึ่งชื่อว่าผาตัดนะฮะเป็นผาที่สูงที่สุด ผมไม่แน่ใจว่าสูงที่สุดในเพชรบูรณ์ไหมแต่ในเขาค้อนะฮะใครที่ไปเที่ยวกังหันลมถือว่าสูงแล้วที่นี่สูงกว่านะฮะคุณจะได้เห็นวิวบรรยากาศแบบเสียวๆ ฮะคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าด้านหลังผมเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับสันมีดอ่ะเราตัดเฉียงลงนะฮะก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผาตัดเหนือผาตัดขึ้นไปตรงนั้นนะฮะเราก็จะเห็นว่าตรงนั้นคือภูทับเบิกนะครับนี่คือเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งซึ่งการท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ถือว่าเปิดกว้างสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ ในเรื่องของขยะก็ยังมีปัญหาอยู่ยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับสุดยอดเว้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่เสียวที่สุดของผาตัดนะครับว่า ผมกำลังจะวัดใจว่าผมเป็นคนที่กลัวความสูงแต่ คนอื่นเดินยังไงไม่รู้แต่กูเดินตามร่อง <laughs> นะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับผมปรับแสงให้แบบเอาสุดๆเลยนะฮะตรงเนี้ยนี่แล้วคุณก็จะเห็นถนนแบบล่างๆกูมาคนเดียวด้วยชิบหาย <laughs> กูตกไปเป็นไงวะเนี่ยเนี่ยหินมันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณดู และไอ้คนที่เดินไปถ่ายตรงนู้นอ่ะอันนั้นคือสุดแล้วนะฮะ นั่นเนี่ย นี่นะฮะตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนชอบมาเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปอีกเหมือนกัน นะฮะ เป็นถนนเป็นเส้นโค้งนะฮะนี่ตรงนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับแต่ ผมก็วิววิวเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันชันขนาดไหน ผมไม่กล้าถือกล้องไงเดี๋ยวลื่น โอ้โห ดูสิ ขาสั่นกันเลยทีเดียวผมไม่เอาแล้วกู โอ้ใครอยากมาดูก็มาดูเองกันแล้วกันนะฮะ นี่คือเป็นหมุดทางทหารนะครับน่าจะเป็น หมุดไม่แน่ใจว่าเป็นภาพถ่ายทางอากาศหรือว่าเป็น จี พี เอส หรือว่าเป็นดาวเทียมหรือเปล่านะครับ ก็เจอพวกพี่ๆที่เป็นคนที่เดินแคมป์กันนะครับ ก็ได้ทักทายกัน นะครับ มา สิบสี่ คนนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนะครับโอมลืมถ่ายคลิปไว้ก็คือมีพี่ๆนะครับ สาย Enduro นะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ก็มาเก็บขยะมาเก็บทำความสะอาดอะไรมากมายเลยนะครับ เป็นพี่ชายนะครับที่บ้านอยู่เขกน้อยนะครับ ก็มาช่วย เก็บขยะนะครับ ซึ่งพี่เขาก็บอกว่ามาเที่ยวนะครับ แต่เห็นเศษขยะไม่ได้นะครับ พี่เขาก็ มาจัดการดูแลให้ก็ต้องขอบคุณพี่เขาอย่างพี่บีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวขึ้นมาอีกอาจจะเจอพี่บีอีก <laughs> ขอบคุณด้วย ใช่ครับพี่
Down. Cause with you I'm safe and sound. Let me feel I'm all yours. I just wanna hold you close again, again.